ไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้
เราก็เลยถ้าสร้างบ้านเนี่ย
ก็เลยก็เลยเตรียม
หลายชั้นไม่เอาเอาเตรียมเตรียมเหมือนห้องปลอดเชื้ออย่างเดียวเลยเออ
เตรียมไว้ เล็กๆเล็กๆไว้เด็กเล็กๆไว้
เออ เออ
แล้วกลายตอนนี้มีร้านอาหาร
กลายเป็นร้านอาหารเราคิดว่าเราไม่ต้องไปขายแพงเอากำไรกินเราอยากจะกินอะไรคุณนุ้แหม่มอยากจะกินอะไรก็บอกแม่ครัวเอ้ยเดี๋ยวไปเอาไก่มานะมาสับนะไก่บ้านนะ
เลี้ยงตัว อ๋อ
ห้ามเอาไก่ตัวเมียนะต้องเอาไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมียมันจะได้ออกไข่ไปอะไรไป
ออกไข่อ่าอ่าอ่า
มึงเอาไก่ตัวผู้นะถ้าไก่ตัวผู้ถือว่าไก่นักรบมันยอมตายเป็นอาหารให้เรา
<laughs>
เราก็ก่อไฟถ่านทำอย่างเงี้ยนะ
ชอบอะชอบ แล้วมีลูกค้าเยอะหรือยังคะ
โอ้โหแน่นเลยตอนนี้
เพราะว่าด้อมไปเต็มเลยคุณผู้ชมค่ะไปถ่ายรูปแวะไปทาน
ครับ แต่คนที่จะเป็นลมเนี่ยผม
เพราะ
โอ้ยบางทีคนแก่อายุผมจะเจ็ดสิบแล้วนะ
ค่ะ
บางทีเราอยากจะมาเอนหลังนอนซะหน่อยอยากจะเอนหลังนอนหน่อยก็บอกอ้าว
ไม่เหมือนเจ็ดสิบเลย
เอฟ ซี มา
มา